ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 639 เลือดนองในคืนแต่งงาน 2 ทั้งสองต่อสู้กันมากกว่า 5 กระบวนท่ามือสังหารสัมผัสได้ถึงความเย็นวาบบนลำคอกริดของหนานกงมั่วกริดวาดพานำคานลำคอของเขาไปแล้วทว่ากริดของเขายังอยู่ห่างจากหนานกงมั่วกว่า3ชุน หนานกงมั่วสังหารคนผู้นี้เรียบร้อยก็ไม่ได้ลงมืออีกทว่าถอยกลับมาหาเซียวเชียนเหวยและจูชูอวีผลักทั้งสองไปหลบอยู่หลังเสามือสังหารที่อยู่ในเรือนต่างก็ตกใจเมื่อเห็นยอดฝีมืออย่างหนานกงมั่วปรากฏตัวขึ้น องครักษ์เมื่อได้สติจึงมาบังอยู่ตรงหน้าของทั้งสามคนเอาไว้ขณะเดียวกันก็พุ่งเข้าหามือธนูที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดด้วย พวกเจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่หนานกงมั่วหันกลับไปเอ่ยถาม เซียวเชียนเหวยสายสีสมองไปยังเรือนด้านข้างพี่สะใภ้น้องสามที่นั่น ไม่ต้องกังวลหนานกงมั่วเอ่ยตอบ ไม่นานเรือนด้านข้างก็สงบลงไม่นานเว่ยจวินมั่วก็ปรากฏตัวอยู่ที่สันกำแพงกวาดตามองคนที่กำลังต่อสู้กันด้วยสายตาราบเรียบมาหยุดอยู่ที่ทั้งสามคนเกิดอันใดขึ้น เซียวเชียนเหวยเองก็งุนงงส่ายศีรษะขอบคุณพี่ชายและพี่สะใภ้ที่มาได้ทันเวลามิเช่นนั้นพวกเราและน้องสามคง หนานกงมั่วกวาดตามองมือสังหารทั่วทั้งเรือน ครุ่นคิดคนพวกนี้อยากจะฆ่าพวกเจ้าจริงหรือ คืนนี้เป็นวันดีของจวนเยี่ยนอ๋องแม้จะมีแขกมากมายการรักษาการก็ไม่มีทางหย่อนยานต่อให้คนพวกนี้บุกเข้ามาทหารองครักษ์จวนเยี่ยนอ๋องล้วนเป็นยอดฝีมือภายใต้สถานการณ์ดั่งเมฆล้อมรอบจะสามารถบุกเข้ามาได้สำเร็จจริงหรือแน่นอนว่ามือสังหารเหล่านี้สามารถบุกเข้ามาได้เดิมก็เป็นเรื่องน่าแปลกคิดว่าเบื้องหลังคงมีคนไม่น้อยที่ต้องซวย ทหารองครักษ์ที่ประจำอยู่ไกลออกไปก็รีบวิ่งเข้ามามือสังหารเริ่มอ่อนแรงลงจำนวนคนน้อยลงไปเรื่อยๆเซียวเชียนจะย่งพาซุนเหยียนเอ๋อที่เข้าพิธีไหว้ฟ้าดินเดินเข้ามาจากนอกเรือนยังไม่ทันได้เข้าประตูก็เอ่ยเสียงดังพี่รองพวกท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ มองร่างที่เกลื่อนไปทั่วพื้นอีกทั้งยังมีมือสังหารและองครักษ์กำลังต่อสู้กันอยู่สีหน้าของซุนเหยียนเอ๋อซีดลงทว่าไม่ได้เอ่ยอันใดมากทำเพียงติดตามอยู่ด้านข้างเซียวเชียนจะย่งเซียวเชียนเหวยพยักหน้าเอ่ยไม่เป็นไรน้องสามและน้องสะใภ้ไม่เป็นอันใดก็ดีแล้วเซียวเชียนจะย่งส่งเสียงหยันส่งซุนเหยียนเอ๋อไปให้หนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย็นข้าอยากรู้ ใครกันที่กล้านักเข้ามาลอบสังหารคุณชายอย่างข้าเอ่ยจบกำลังจะพุ่งตัวออกไปด้านนอกทว่าถูกเว่ยจวินมั่วคว้าคอเสื้อด้านหลังเอาไว้เซียวเชียนจะย่งพุ่งตัวออกไปไม่ได้ ทำได้เพียงหันมามองพี่ชายตนเองพี่ชายท่านทำอะไรเล่า เว่ยจวินมั่วกวาดตามองเขาเงียบๆอยู่เฉยๆเซียวเชียนจะย่งซึมลงขยับไปยืนเป็นกำแพงอยู่ด้านข้างอย่างว่าง่าย เห็นว่ามือสังหารเหลือเพียงสองคนหนานกงมั่วจึงเอ่ยเสียงเข้มจับเป็นด้วย ทหารองครักษ์ตกใจชะงักมือเล็กน้อยทว่ามือสังหารทั้งสองเมื่อเห็นว่าไร้ทางรอดสุดท้ายจึงเลือกเคี้ยวยาพิษที่ซ่อนเอาไว้ในปากมุมปากมีเลือดสีดำไหลออกมาล้มลงไปบนพื้น หนานกงมั่วถอนหายใจอย่างจนปัญญาแต่คนตายไปแล้วทำอันใดไม่ได้ เซียวเชียนจะย่งชะงักเดินเข้าไปใช้เท้าเขี่ยร่างนั้นนี่มันเรื่องอันใดกัน หนานกงมั่วยักไหล่เรื่องเกิดขึ้นกระทันหันไหนเลยนางจะรู้ว่าเกิดอันใดขึ้น ข้าเองก็อยากรู้ว่ามันเกิดอันใดขึ้นเสียงของเยี่ยนอ๋องดังขึ้นมาจากนอกเรือนทุกคนหันกลับไปมองเห็นเพียงเยี่ยนอ๋องใบหน้าทะมึนกำลังเดินเข้ามาด้านในเรือนหน้ากำลังมีงานเลี้ยง พระชายาเยี่ยนอ๋องและองค์หญิงฉังผิงยังอยู่เรือนหน้าไม่รู้ว่าเกิดอันใดขึ้นด้านข้างเยี่ยนอ๋องมีเพียงองครักษ์เฉินอวีและเซวีเจินที่รีบเดินทางกลับมาร่วมพิธีจูหงยามนี้กลับไปเฝ้าเขตชายแดนไม่อาจกลับมาร่วมงานได้ เยี่ยนอ๋องอารมณ์ไม่ดีอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าใครที่ถูกบุกเข้ามาลอบสังหารในคืนแต่งงานของบุตรชายก็คงอารมณ์ไม่ดีทั้งนั้น เสด็จลุง เสด็จพ่อ เยี่ยนอ๋องส่งเสียงหยันมองไปยังบุตรชายทั้งสองพวกเจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ เซียวเชียนเหวยและเซียวเชียนจะย่งรีบพยักหน้าเยี่ยนอ๋องพยักหน้าใบหน้าคลายลงเล็กน้อยเอ่ยเสียงเข้มจัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยให้พวกนางไปพักผ่อนก่อน พวกเจ้าสองคนอีกครู่หนึ่งก็ตามชิงสิงและอุสยาไปที่ห้องหนังสือ พะยะค่ะเสด็จพ่อทั้งสองเอ่ยพร้อมเพรียงซุนเหยียนเอ๋อนอกจากใบหน้าซีดขาวเล็กนั่นยอกแล้วทว่าก็ยังมีท่าทีนิ่งสงบจูชูอวีได้ยินเยี่ยนอ๋องเอ่ยสายตาหันไปมองหนานกงมั่วโดยไม่รู้ตัวไม่เอ่ยสิ่งใดทำเพียงก้มหน้าลงเล็กน้อย เยี่ยนอ๋องจึงหมุนตัวเดินออกไปเฉินอวีและเซวีเจินมองเรือนที่มีสภาพเละเทะเล็กน้อยส่ายศีรษะและเดินตามออกไปเรื่องนี้เกรงว่าคงยุ่งยากแล้ว เหยียนเอ๋อหนานกงมัวหันมามองซุนเหยียนเอ๋อเอ่ยเรียกเสียงเบาซุนเหยียนเอ๋อเงยหน้าขึ้นมาฝืนยิ้มส่งให้นางสำหรับเด็กสาวตระกูลสูงศักดิ์ที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีเห็นชัดว่าเรื่องในคืนแต่งงานนี้ช่างน่าตกใจยิ่งนักถึงยามนี้ซุนเหยียนเอ๋อยังทนได้ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เป็นลมหรืออาเจียนก็นับว่าไม่เลวแล้ว หนานกงมั่วพยักหน้าถอนหายใจออกมาเบาๆเอ่ยว่าเดี๋ยวข้าจะให้สาวใช้ยกน้ำแกงช่วยผ่อนคลายมาให้ ขอบคุณพี่สะใภ้ซุนเหยียนเอ๋อเอ่ยเสียงเบา หนานกงมั่วยิ้มบางๆเอ่ยเรื่องเล็กน้อยขอบคุณอันใดกันเชียนจะย่งเจ้าพาเหยียนเอ๋อกลับไปก่อนเถิดเสี่ยวเชียนจะย่งเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าภรรยาที่เขาเพิ่งแต่งมานั้นเป็นคุณหนูที่แตกต่างไปจากสตรีโยโจเมื่อได้ยินหนานกงมั่วเอ่ยเช่นนั้นจึงรีบพยักหน้ามองซุนเหยียนเอ๋อเล็กน้อยเอ่ยด้วยท่าทีเขินอายเช่นนั้นเรากลับกันก่อนเถิด เจ้ากะซุนเหยียนเอ๋อพยักหน้าเดินเคียงคู่เซียวเชียนจะย่งออกจากเรือนไปเซียวเชียนจะย่งเห็นนางเดินตัวสั่นจึงยื่นมือไปคว้ามือของนางจูงเดินออกไปด้วยกันหนานกงมั่วมองจนต้องลอบถอนหายใจนิสัยของทั้งคู่จะเหมาะสมกันจริงๆหรือ หนานกงมั่วหันกลับมาพยักหน้าให้กับพวกเซียวเชียนเหวยสองคนพวกข้าต้องไปแล้วพวกเจ้าเก็บกวาดให้เรียบร้อยเถิดสั้นจะหยาดวินจู่เสียขวัญ ทางที่ดีดื่มน้ำแกงช่วยผ่อนคลายสักหน่อยเถิดเซียวเชียนเหวยพยักหน้าเอ่ยขอบคุณพี่สะใภ้หนานกงมั่วยิ้มบางกำลังจะเอ่ยบางอย่างพลันได้ยินเสียงแหลมกรีดร้องดังลั่นของเก้าอี้ปัวฮูหยินมาจากด้านนอก อวิเอ๋ออวิเอ๋อ หนานกงมั่วย่นหัวคิ้วเก้าอี้ปัวฮูหยินยามนี้ควรจะอยู่ร่วมงานเลี้ยงชมดอกไม้ไฟที่เรือนหน้าใหญ่จึงมาโผล่อยู่ที่นี่อีกทั้งยังมาได้เร็วเพียงนี้ เก้าอี้ปัวฮูหยินถูกสาวใช้ประคองเข้ามาเดินโซเซพุ่งเข้ามาในเรือนมองเห็นร่างที่นอนอยู่เต็มพื้นพลันกรีดร้องออกมานี่มันเรื่องอันใดกัน ท่านแม่จูชูอวีรีบเข้าไปรับท่านมาได้อย่างไรเจ้ากะเก้าอี้ปัวฮูหยินใบหน้าขาวซีดจับมือของจูชูอวีเอาไว้เอ่ยแม่ได้ยินว่าเรือนฝั่งนี้มีการลอบสังหารก็เลยมาดูอวีเอ๋อ เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่จูชูอวีขมวดคิ้วใหญ่จึงบังเอิญให้มารดาของนางรู้ว่าเรือนหลังมีการลอบสังหารเยี่ยงนี้แน่นอนว่าจูชูอวีรู้ดียามนี้ที่เรือนหน้าเสียงดังอึกทึกนอกจากยอดฝีมือเหล่านี้ สตรีที่เรือนด้านหน้าไม่มีทางได้ยินความเคลื่อนไหวของเรือนหลังเป็นแน่ ท่านแม่ท่านได้ยินใครเอ่ยกันจูชูอวีหลุบตาเอ่ยถามเสียงเบา เก้าอี้ปัวฮูหยินเอ่ยก็สาวใช้ที่ถูกยกมาเป็นสินเจ้าสาวของเจ้าอย่างไรเล่าข้าเบื่อจึงออกมาเดินเล่นที่สวนดอกไม้ พอดีเห็นนางวิ่งมาขอความช่วยเหลือ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่640เลือดนองในคืนแต่งงาน 3คนที่อยู่ในสถานการณ์มองสบตากันไม่สมเหตุสมผลสักนิดจากที่นี่ถึงสวนดอกไม้ของเรือนหน้าบริเวณใจกลางยังมีสอวนต่างๆมากมายสวนดอกไม้ภายในและเรือนนอกอีกหนึ่งหลัดงอหักสาวใช้ผู้นั้นวิ่งออกไปจากที่นี่เมื่อยามเกิดการลอบสังหารวิ่งยังไม่ถึงเรือนหน้าก็คงถูกดักเอาไว้จะไปเจอเก้าอี้ปัวฮูหยินที่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนของเรือนหน้าได้อย่างไรหากสิ่งที่เก้าอี้ปัวฮูหยินเอ่ยเป็นความจริงเช่นนั้นก็หมายความว่ามีคนล่อนางให้มาที่นี่ เป็นถึงจวนเยี่ยนอ๋องใหญ่จึงมีเรื่องลอบสังหารได้เก้าอี้ปัวฮูหยินจับบุตรีเอาไว้แน่นจ้องสามคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเขม็งเอ่ยไม่ได้อวีเอ๋อ เจ้าจะอยู่ที่จวนเยี่ยนอ๋องแห่งนี้อีกไม่ได้แล้วพวกเขาต้องเป็นพวกเขาแน่ที่คิดจะทำร้ายเจ้า เมื่อเอ่ยจบ ใบหน้าของเซียวเชียนเหวยพลันทะมึนขึ้นเอ่ยเสียงเข้มเก้าอี้ปัวฮูหยินระวังวาจาด้วย เก้าอี้ปัวฮูหยินคิดว่าตนเองไม่ผิดกัดฟันเอ่ยจวนเยี่ยนอ๋องของพวกเจ้าไม่ได้ยินดีกับการแต่งงานครั้งนี้ตั้งแต่แรกใครจะรู้ว่าพวกเจ้าตั้งใจทำร้ายอวีเอ๋อหรือไม่ ท่านแม่จูชูอวีเอ่ยเสียงดังมองท่าทีงองวยของเก้าอี้ปัวฮูหยินลอบถอนหายใจอยู่ในใจกัดฟันเอ่ยท่านอย่าเอ่ยเหลวไหลจวนเยี่ยนอ๋องจะทำเรื่องเช่นนี้ได้เยี่ยงไร นางรู้ดีว่ามารดาของตนนั้นไม่ฉลาดแต่สถานการณ์เช่นนี้ยังเอ่ยไม่ระมัดระวังทำให้นางปวดหัวอยู่ไม่น้อยอย่าว่าแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับจวนเยี่ยนอ๋องต่อให้เป็นฝีมือของจวนเยี่ยนอ๋องก็ไม่อาจเอ่ยต่อหน้าพวกเขาเยี่ยงนี้ได้ เซียวเชียนเหวยใบหน้าทะมึนเอ่ยเสียงเย็นที่แท้จวนเกาอี้ปัวก็มองจวนเยี่ยนอ๋องเยี่ยงนี้นี่เอง ในเมื่อเป็นเช่นนี้สั้นจะหยัดวินจู้ยังแต่งเข้ามาทำไมกันเล่าไม่กลัวคนจวนเยี่ยนอ๋องทรมานจนตายหรือ สีหน้าของจูชูอวีซีดลงเล็กน้อยกัดริมฝีปากเบาๆเอ่ยท่านแม่ข้าเพียงตกใจจนพลั้งปากขอจวินอ๋องอย่าถือสาเซียวเชียนเหวยถูกแต่งตั้งเป็นซุนอี้จวินอ๋องแล้ว จูชูอวีจึงเรียกเขาเป็นจวินอ๋องสถานการณ์ตอนนี้หากเรียกท่านพี่ก็คงกระอักกระอ่วนไม่น้อย สีหน้าของเซียวเชียนเหวยเปลี่ยนไปเล็กน้อยไม่เอ่ยสิ่งใด หนานกงมั่วนวดหัวคิ้วเงยหน้าขึ้นไปมองเว่ยจวินมั่วเว่ยจวินมั่วกำลังก้มหน้าลงมามองนางอยู่พอดีเมื่อสบเข้ากับดวงตาระนทางของนางดวงตาของเว่ยจวินมั่วจึงมีรอยยิ้มบางๆวาดผ่านเงยหน้าขึ้นมาเว่ยจวินมั่วเอ่ยกับเกาอี้ปัวฮูหยินด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเกาอี้ปัวฮูหยินเดินมาจากเรือนด้านนอกนั่นช่างราบรื่นเสียจริง ดวงตาของเกาอี้ปัวฮูหยินมีความสงสัยพาดผ่านเห็นชัดว่าไม่เข้าใจความหมายของเว่ยจวินมั่วจูชูอวีและเซียวเชียนเหวยกลับเข้าใจจูชูอวีลูบหลังมือเกาอี้ปัวฮูหยินเบาๆเอ่ยเกลี้ยกล่อมท่านแม่ท่านกลับไปก่อนเรื่องที่นี่อย่าเพิ่งเอ่ยอันใดเลย แต่ว่าเกาอี้ปัวฮูหยินเห็นชัดว่ายังไม่วางใจ จูชูอวีถอนหายใจสายตาอ้อนวอนมองไปยังเกาอี้ปัวฮูหยินเกาอี้ปัวฮูหยินชะงักสุดท้ายจึงพยักหน้ายอมให้สาวใช้กลับไปส่งตามคำขอของจูชูอวี เมื่อเห็นว่าไม่มีอันใดแล้วหนานกงมั่วจึงพาเว่ยจวินมั่วเอ่ยลาออกไป ในห้องหอที่ถูกตกแต่งงดงามเวลานี้เหลือเพียงจูชูอวีและเซียวเชียนเหวยด้านนอกประตูองครักษ์ของจวนเยี่ยนอ๋องกำลังเก็บกวาดร่างเหล่านั้นแม้แต่ในเรือนหอยังได้กลิ่นคาวเลือดจางๆจูชูอวีมองไปยังเซียวเชียนเหวยเอ่ยเสียงเบาท่านพี่เมื่อครู่ท่านแม่ของข้าขอท่านพี่อย่าได้ถือสา มองใบหน้างดงามภายใต้แสงเทียนของหญิงสาวสีหน้าของเซียวเชียนเหวยจึงอ่อนลงเอ่ยเสียงเรียบวาจานั้นหากเพียงข้าได้ยินก็ช่างเถิดหากได้ยินไปถึงหูเสด็จพ่อและเสด็จแม่มุมปากของจูชูอวีเผยรอยยิ้มบางๆออกมาพยักหน้าเอ่ยข้ารู้เจ้ากะครั้งนี้มารดาข้าผิดเองต่อไปจะไม่มีเรื่องเช่นนี้แล้วข้าไม่เคยคิดเช่นนี้ต่อจวนเยี่ยนอ๋องข้ารู้ การแต่งงานครั้งนี้จวนเยี่ยนอ๋องมิได้ยินยอม เรื่องมาถึงขึ้นนี้แล้วไม่จำเป็นต้องเอ่ยอีกเซียวเชียนเหวยโบกปัดมือเอ่ยเสียงเรียบ จูชูอวีพยักหน้าเอ่ยว่าต่อไปข้าจะเชื่อฟังบิดามารดาของสามีรักพี่รักน้องเป็นสะใภ้ที่ดีเจ้าค่ะ เซียวเชียนเหวยไม่ได้เอ่ยสิ่งใดอีกเพียงบอกเจ้ารีบพักผ่อนกินอันใดสักหน่อยข้ายังมีธุระ เจ้ากะเชิญท่านพี่จูชูอวีเองไม่ได้เอ่ยถามอันใดมาก หลุบตาลงอย่างนอบน้อมเซียวเชียนเหวยหันตัวเดินออกไปไม่นานหน้าประตูก็มีเสียงฝีเท้าของเขาที่เดินห่างออกไป มองห้องหอว่างเปล่าที่ถูกตกแต่งด้วยสีแดงใบหน้าที่มีรอยยิ้มประดับของจูชูอวีพลันเลือนหายทว่ามีความร้ายกาจเพิ่มขึ้นมาหลายเท่า ในห้องหนังสือเยี่ยนอ๋องและเซวีเจินเฉินอวีกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่มองเห็นหนานกงมั่วทั้งสี่คนเดินเข้ามาก่อนจะหยุดและเงยหน้าขึ้นไปเอ่ยถามทั้งสี่คนมีเบาะแสใดหรือไม่ เซียวเชียนจะย่องหันกลับไปมองหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วเซียวเชียนเหวยหลุบตาลงเอ่ยอย่างละอายใจลูกไร้ความสามารถยังไม่มีพะยะค่ะเฉินอวียิ้มเอ่ยท่านอ๋องนี้เพิ่งเท่าไรกันยังไม่มีอันใดก็ไม่แปลกเยี่ยนอ๋องมองไปยังหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วชิงสิงอูสยาบอกตัวตนของมือสังหารเหล่านั้นได้หรือไม่ เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วเอ่ยเป็นมือสังหารที่ได้รับการฝึกฝนมา แต่เป็นคนของใครไม่อาจบอกได้พะยะค่ะแม้พวกเขาจะสงสัยเซียวเชียนเยี่ยเป็นอันดับแรกแต่ก็ไม่มีหลักฐานอีกทั้งใช่ว่าจะไม่มีความเป็นไปได้อย่างอื่น สีหน้าของเยี่ยนอ๋องเข้มขึ้นเอ่ยเสียงหยันเป็นถึงจวนเยี่ยนอ๋อง ปล่อยให้มือสังหารมากมายเพียงนั้นเข้าไปถึงเรือนด้านหลังโดยไม่มีใครรู้ตัวข้าว่าคนพวกนี้คงจะเบื่อกับการใช้ชีวิตแล้วจวนเยี่ยนอ๋องมีการคุ้มกันแน่นหนา หากบอกว่าไม่มีคนในเปิดทางให้มือสังหารพวกนั้นบุกเข้าไปยังเรือนหลังอย่างราบรื่น อีกทั้งยังมุ่งตรงไปยังเรือนหอได้อย่างแม่นยำ คนที่อยู่ตรงนี้เกรงว่าคงไม่มีใครเชื่อ เฉินอวีและเซวีเจินสีหน้าตึงเครียดสุดท้ายจึงเป็นเฉินอวีเอ่ยปากท่านอ๋องท่านหมายถึง เยี่ยนอ๋องเอ่ยเสียงเย็นยังมีอันใดต้องเอ่ยอีกนี่ไม่ชัดเจนหรือดีดูเหมือนข้าจะใจดีเกินไปสืบให้ละเอียดอย่าได้หลุดรอดไปแม้เพียงคนเดียว ข้าเองก็อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วมีกี่คนที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว พะยะค่ะท่านอ๋องรู้ว่าเยี่ยนอ๋องโกรธไม่เบาเฉินอวีสองคนเอ่ยตอบรับโดยพร้อมเพรียงความจริงการสืบเรื่องราวในจวนไม่ต้องถึงมือพวกเขาสองคนก็ได้ เมื่อความโกรธปะทุออกมาแล้วสีหน้าของเยี่ยนอ๋องจึงผ่อนคลายลงนั่งลงอีกครั้งพิงตัวกับพนักเก้าอี้พลางครุ่นคิดเอ่ยพวกเจ้าว่าเรื่องในครั้งนี้จะเป็นฝีมือของฮ่องเต้ผู้นั้นของเราก่อขึ้นหรือไม่เซวีเจินไม่เข้าใจนักฮ่องเต้หรือพะยะค่ะ พิธีแต่งงานเป็นฝ่าบาทที่พระราชทานด้วยตนเองใหญ่ต้องทำเรื่องเช่นนี้เล่าเกิดเจ้าสาวตายขึ้นมาจริงๆสมราชพระราชทานครั้งนี้ไม่สูญเปล่าหรือพะยะค่ะ เยี่ยนอ๋องหัวเราะหยันปลายตามองเซวีเจินอย่างไม่พอใจนักเฉินอวียิ้มตาหยีเอ่ยนั่นก็ไม่แน่จวนเยี่ยนอ๋องคุ้มกันแน่นหนาความสำเร็จนั้นน้อยอยู่แล้วนอกเสียจากพวกเราไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่หากโยนเรื่องนี้มาไว้ที่หัวของเราแล้ว อย่างไรก็เป็นการขัดต่อราชโองการ อย่างไรก็มีโทษต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่างหากเป็นเรื่องเล็กคงไม่เป็นไรเกรงว่าเมื่อเป็นเรื่องใหญ่แล้วจะไม่ดีต่อชื่อเสียงของท่านอ๋องสิ่งที่เฉินอวีไม่ได้เอ่ยก็คือฮ่องเต้หาเหตุผลแต่งตั้งเซียวเชียนเหวยและเซียวเชียนจะย่งขึ้นเป็นจวินอ๋อง เป้าหมายเกรงว่าคงสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วแม้ไม่พระราชทานสมรสก็สามารถแต่งตั้งขึ้นเป็นจวินอ๋องได้แต่คงไม่สมเหตุสมผลทำให้ผู้คนคิดเชื่อมโยงไปได้หลายอย่างยามนี้ใช้โอกาสพระราชทานสมรสแก่คุณชายทั้งสองแต่งตั้งขึ้นเป็นจิ้นอ๋องต่อให้ในอนาคตสามพี่น้องแตกกันเละเทะก็ไม่มีใครว่าเซียวเชียนเย่ได้ความคิดนี้แน่นอนว่าเซียวเชียนเย่ไม่ได้คิดเอง เพียงมองก็รู้ว่าเป็นความคิดของเหล่าปัญญาชนคร่ำครึพวกนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ